สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาพลศึกษาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 กันค่ะ เรื่องการเล่นเกมและกิจกรรมทางกายค่ะ การเล่นเกมและกิจกรรมทางกายเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกาย ให้แข็งแรง โดยจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลง กฎกติกา มารยาทในการเล่น และเป็นผู้มีน้ำใจในกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ และให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ เพื่อทำให้การเล่นเป็นไปอย่างราบรื่น และเกิดความสนุกสนาน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ซึ่งในหัวข้อวันนี้นะคะที่คุณครูจะมาสอนนักเรียนก็คือเกมเลียนแบบค่ะ เกมเลียนแบบเนี่ยเป็นเกมการเล่นที่ทำให้เกิดความสนุกสนาน มีกฎกติกาการเล่นง่าย ๆ ไม่ซับซ้อน เป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกการเล่นเป็นหมู่คณะส่งเสริมความสามัคคี และการทำกิจกรรมร่วมกัน เกมมีรูปแบบและการเล่นหลายรูปแบบ เช่น เกมเลียนแบบ เป็นเกมที่นำไปสู่กีฬา เกมแบบผลัด เกมเลียนแบบคือเกมที่ผู้เล่นแสดงท่าทาง แต่งกายหรือทำเสียงเลียนแบบคน สัตว์ ธรรมชาติ หรือสิ่งของ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินในการเล่น ส่วนใหญ่เกมเลียนแบบนิยมเล่นกันเป็นหมู่คณะหลายๆ คน เพื่อสร้างสัมพันธภาพในกลุ่ม นอกจากนี้ เกมนำไปสู่กีฬา เป็นเกมที่มีวิธีการเล่นคล้ายคลึงกับกีฬา จึงช่วยฝึกทักษะพื้นฐานในการเล่นกีฬา ในวันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมเลียนแบบนะคะ มาสอนนักเรียน1เกมนะคะ นั่นก็คือเกมไก่ชน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ เกมไก่ชน วิธีเล่น 1. ขีดเส้นวงกลมให้มีขนาดเหมาะสมกับจำนวนผู้เล่น 2. ผู้เล่นทุกคนจะต้องเป็นไก่ โดยอยู่ในท่านั่งยองๆ สองมือจับไว้ใต้ที่ขาพับอยู่ภายในวงกลม 3. เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่ม ให้ไก่ทุกตัวใช้ไหล่ดันไก่ตัวอื่น ให้มือหลุดจากกัน หรือออกไปจากนอกวงกลม 4. ผู้เล่นที่เหลือเป็นคนสุดท้ายในวงกลมเป็นผู้ชนะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างเกมเลียนแบบที่คุณครูให้ดูเป็นตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นักเรียนทราบหรือเปล่าคะเป็นการเลียนแบบของอะไร ใช่ค่ะ เป็นการเลียนแบบของไก่นั่นเอง ซึ่งคุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ คือให้วาดรูปเกมไก่ชนนะคะ วาดรูปเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสี เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อเกมให้คุณครู พร้อมกับอธิบายวิธีการเล่นให้คุณครูด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ก็ถ่ายรูปผลงานแล้วส่งมาให้คุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ